พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกคน องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกสหประชาชาติ ได้ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับประชาคมโลก มาอย่างต่อเนื่องกว่า สามสิบห้า ปี ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยพิเศษ ว่าด้วยปัญหายาเสพติดโลกคริสตศักราช สองพันสิบหก ได้มีมติในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแนวใหม่ สาม แนวทาง คือ หนึ่ง ผู้เสพคือผู้ป่วย สอง การนำพืชเสพติดมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ สาธารณสุข และส่งเสริมเป็นพืชเศรษฐกิจ และ สาม ผู้ค้ายาเสพติดถือเป็นอาชญากร ที่ต้องได้รับโทษตามพฤติการกระทำความผิด รัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สอดคล้องกับแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติดของสมัชชาสหประชาชาติ จึงดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายยาเสพติด และกำหนดให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยปรับปรุงเนื้อหาให้สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติของนานาชาติ ที่มุ่งเน้นด้านการป้องกัน บำบัดรักษา และปราบปรามยาเสพติดดังนี้ หนึ่ง การป้องกันยาเสพติดที่มุ่งเน้นไม่ให้กลุ่มเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเข้าไปใช้ยาเสพติด โดยการให้ความรู้บรรจุในหลักสูตรของสถานศึกษาทุกระดับ นอกจากนี้ยังป้องกันกลุ่มเสี่ยง ที่จะเข้าสู่กระบวนการค้ายาเสพติดให้มีความรู้เกี่ยวกับโทษที่ได้รับตามกฎหมาย และส่งเสริมให้มีทักษะอาชีพ เพื่อที่จะหารายได้โดยสุจริต สอง การบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด โดยกำหนดให้ผู้เสพถือเป็นผู้ป่วย ที่จะต้องนำไปบำบัดรักษาตามวิธีการทางสาธารณสุข สาม การปราบปรามยาเสพติด มีการกำหนดบทลงโทษให้เหมาะสมกับพฤติการที่กระทำความผิด โดยเน้นผู้ค้าผู้สั่งการให้ได้รับโทษหนักขึ้น และมีมาตรการในการยึดทรัพย์สินผู้ค้ายาเสพติด โดยใช้วิธีคำนวณทรัพย์สินรายได้ จากการค้ายาเสพติดตามมูลค่าและยึดทรัพย์สินอื่นทดแทนให้เท่ากับรายได้ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด ในนามรัฐบาล ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนคนไทยทุกคน ที่ร่วมมือกันดูแลสังคมของเราอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้ลูกหลานของเราพ้นจากภัยยาเสพติด และเนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือโปรดประทานพร ให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งและร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทย ให้เป็นสังคมปลอดยาเสพติด และมีความเจริญก้าวหน้าสืบไปขอบคุณครับ